สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ TTS Channel นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีหนึ่งนะดูทางขวาล่างนะฮะตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งแหละนะครับ ก็ ถ้ามันพูดงงๆมึนๆวนๆก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเห็นว่า เขามีประกาศเรื่องของตัว staking token เนาะนะครับ ก็เลยอยากจะรีบทำข้อมูลเนี้ยนะครับ มารีวิวแล้วก็อ่านให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ กับคนที่แบบยังไม่ได้อ่านหรือไม่มีเวลามานั่งอ่านทีละตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำเป็น คลิปอ่านให้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไหนที่ผมพอจะแบบบอกได้ผมก็จะอาจจะแบบแทรกๆของที่ผมพอจะทราบไปบ้างนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ ก็ เขาบอกแล้วว่าตัวของบริการ staking นะครับ เป็นครั้งแรกเลยของ Marblex นะครับ ที่จะเข้ามาที่ NinoKuni แล้วนะครับ แล้วก็สามารถฝากนะครับโดยโทเค็น2แบบเลยทั้ง Territe NKT และ Atheryte NKA นะครับ โดยจะได้รับเป็น MBXL นะครับ อ่ะ ต่อมา เขาบอกว่าเขาจะเปิดระบบตัวนี้ครับ ตัว staking เนี่ยวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ ก็เดี๋ยวอ่ะ staking คืออะไรไม่ได้บอกเลยเนอะอ่ะ staking อะครับ มันก็คือเหมือนในคล้ายว่าเราอะครับ มีตัวเหรียญอย่างเงี้ยมันเหมือนเงินฝากนั่นแหละว่าเรามีเงินฝากแล้วเราก็อยากจะเอาไปฝากกับแบงก์แล้วก็แบงก์ก็จ่ายเป็นดอกเบี้ย มันก็คือดอกเบี้ยอย่างหนึ่งนะครับ แต่เขาใช้คำว่า staking ในตัวของพวกกลุ่ม cryptocurrency เนอะนะครับ อ่ะต่อมานะครับตัวบริการของ staking token นะครับก็คือเนี่ยเขาจะให้บริการฝาก NKT หรือ NKA ได้หมดเลยนะทั้ง2เหรียญนะครับ และจะได้รับเป็น MBXL เป็นรางวัลนะครับ บริการดังกล่าวจะดำเนินการแบบ season และรางวัลที่กำหนดไว้แต่ละ season จะถูกแบ่งตามสัดส่วนการฝากโทเค็นของผู้เล่นที่เข้าร่วม ตัวนี้ถ้าที่ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่า เขาอาจจะกำหนดตัวของรางวัลไว้อยู่แล้วนะครับในแต่ละ season ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รางวัลตัวนี้เองครับจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าผู้เล่นที่เข้ามา staking เนี่ยมีมากมีน้อยแค่ไหน เขาก็จะแบ่งตามสัดส่วนกันที่ มีคนที่ฝากเข้ามาเยอะหรือเหลือเยอะหรือน้อยเนี่ยแค่ไหนนะครับ ถ้าผมสมมุติเลยก็คือสมมุติว่าเขากำหนดตัวของ รางวัลเนี่ยไว้สัก 100 MBXL สมมุตินะ 100 นะครับ แล้วก็มีผู้เล่นเนี่ยสัก100คนมาฝากคนละเหรียญสมมุตินะครับเขาก็จะจ่ายคืนอ่ะได้คนละ1 MBXL เพราะเรามีแค่100คนนะแล้วก็มี 1เขามีแค่100ที่จะแจกอยู่แล้ว ก็คือเอาไปเลยคนละ1 MBXL นะครับ แต่ถ้าสมมุติเข้ามา200คนนะครับ ก็แต่ละคนมาคนละเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ก็กระจายกันไปนะครับ กระจายกันไปที่ คนละ 0.5 MBXL นะครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะดูจากเหรียญนะ ก็คือว่า ดูว่าเหรียญนะครับเข้ามาในระบบเยอะแค่ไหน แล้วเขาก็จะคงจะจ่ายไปตามจำนวนเหรียญที่ stake เข้ามานะครับ เขาหมายเหตุว่า กำหนดการเกี่ยวกับ Season Staking Token และรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย จะแจ้งให้ทราบ ผ่านประกาศในภายหลังก็คือยังไม่ทราบว่า season นะครับมันจะเริ่มเมื่อไหร่เนาะก็เดี๋ยวเขาคงแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ตัว Matching Reward Fund เขาก็จะแบบอธิบายคร่าวๆว่าแบบ ตัวเกมก็จะแบบ เอากำไรบางส่วนที่จะเป็นกองทุน MBX แล้วก็แบบมีการแบบจ่าย Reward Staking คืนไปกับผู้เล่นผู้เล่นจะได้มีการหมุนเวียนเอามาใช้ในตัวของตัวกลไกของเขานะครับ ก็คือเหมือนคล้ายว่าเอาตัวของ เงินรางวัลบางตัวของรายได้นะครับรายได้บางส่วนเนี่ยมาให้คืนแก่ผู้เล่นบ้างนะครับ ต่อมา ระบบ Season Token Game เนอะบริการของ Staking จะจัดขึ้นเป็น season นะครับโดยแต่ละ season จะมีระยะเวลาฝากล่วงหน้า 4 วันนะครับก็คือ ก่อนที่เขาจะเริ่ม season นะครับเขาจะมีเวลาให้เรา 4 วันนะครับเพื่อแบบกลุ่มคนที่แบบอาจจะมีเหรียญก่อนเนี้ยก็ไปฝากไว้ก่อนเพื่อจะรอเลยนะครับ และเมื่อเริ่มต้น season นะครับจะสามารถฝากได้เป็นระยะเวลาอีก 8 สัปดาห์ก็คืออย่างเช่นระหว่างช่วง season เนี้ยเรามีการแบบไปเล่นกิจกรรมโน่นนี่นั่นจนได้พบกับแอดเทอร์ไรเทอร์ไรมาอะไรเงี้ยก็คือสามารถเอาเข้ามาได้เรื่อยๆนะในช่วงระหว่าง8 week นี้นะครับ และเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการฝากจะเข้าสู่ช่วงระยะเวลานอก season ที่สามารถรับรางวัลได้ โดยในระยะเวลา season รวมถึงระยะเวลาฝากล่วงหน้าสามารถเข้าร่วมได้ทุกเมื่ออันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถฝากได้ตลอดนะครับก็คือช่วง4วันแล้วก็ช่วง8 week เนี่ยฝากได้ตลอดเลยนะครับ และหากเลยระยะเวลาฝากขั้นต่ำไปแล้วผู้เล่นก็สามารถยุติการ staking ในช่วงเวลาที่ต้องการได้ทุกเมื่อนะครับก็คือเขาบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเรา staking เนี่ยไปถึงเวลาขั้นต่ำแล้วเราก็สามารถยกเลิกแล้วก็เหรียญออกมาได้เลยนะครับก็ได้ reward ตามที่เขาคำนวณไว้นะครับแต่ขั้นต่ำ เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะบอกข้างล่างมั้งเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ บอกแต่อย่าลืมนะคะ ว่าผู้เล่นที่ staking ในช่วงระยะเวลาฝากเป็นเวลา8สัปดาห์ จะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมค่ะ เขาก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ staking ต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกนะครับ ระยะเวลาฝากอย่างเป็นทางการในแต่ season จะจัดขึ้นเป็นเวลา8สัปดาห์ครับเหมือนเดิมนะข้างเหมือนข้างบนแหละนะครับ โดยกำหนดการอย่างละเอียดอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นขอความกรุณาตรวจสอบประกาศก่อนเริ่ม season ทุกครั้งค่ะเขาบอกแล้วว่าให้เรา ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่าแบบช่วงเวลาจะเริ่มเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่า4วันล่วงหน้าเป็นวันที่เท่าไหร่บ้าง8 week สิ้นสุดเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่าเราต้องฝากก่อนวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวรางวัลนะครับก็จะมอบ MBXL มูลค่า 450,000 USD นะครับก็ประมาณ15 ล้านบาทไทย นะผมคูณเร็วๆนะครับ เป็น รางวัลในช่วงเวลา1 season นะครับก็คือประมาณสัก15ล้านเขาก็จะจ่ายแยกกันไปว่าคุณมีเหรียญเข้ามาแค่ไหนก็จ่ายแยกไปจ่ายกันไปนะครับ กำหนดการนะครับฝากล่วงหน้า4วันเนาะระยะเวลาฝากแต่ละ season 8สัปดาห์นะครับระยะเวลานอก season 2สัปดาห์ ระยะเวลานอก season อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์การจัดการก็คืออันนี้ตัวนี้อาจจะ vary นะอาจจะแค่1 week ก็ได้หรือจะไป3 week เลยก็ได้ก็แล้วแต่เขานะครับ ต่อมาส่วนค่าธรรมเนียมนะครับระยะเวลาการฝากล่วงหน้าเนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมที่ 3% นะครับอันนี้ก็น่าจะแบบ หักเลยคิดว่าหักเลยนะก็คือเหมือนเพื่อนๆอาจจะมีแบบ สมมติ10 NKA อย่างเงี้ย10 NKA เขาจะแบบหักขอหัก 3% ของ10 NKA ไว้เลยอะไรเงี้ยครับก็ โดนหักไว้เลยนะส่วนแรกนะครับแต่ว่าเขาบอกดอกจันว่า จะลด ราคา ค่าธรรมเนียมในช่วงระยะเวลาฝากล่วงหน้า 40% อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ลดเพิ่มจาก 3% หรือลดมาแล้วเหลือ 3% นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ระยะเวลาในการฝากแต่ละ season ก็คือถ้าเกิดช่วงใน8สัปดาห์ครับเพื่อนๆมีการฝากเข้ามาเนี่ย อันนี้เขาจะคิดค่าธรรมเนียมที่ 5% เยอะกว่านะก็คืออันนี้จะเป็นส่วนต่างอันนึงแหละที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจว่า ถ้าเกิดเรามีเหรียญอยู่แล้วไม่อยากจะเอาไปทำอะไรก็ฝากล่วงหน้าก็ได้เสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็ได้รางวัลพิเศษด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าแบบ ช่วงระหว่าง week เราแบบอยากจะฝากไปเลยก็ฝากได้นะหรือจะเก็บไว้รอ season หน้าก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะนะครับ อ่ะสุดท้ายตรงนี้จะมีรางวัลเพิ่มเติมนะครับ รางวัลเพิ่มเติมจากการแข่งขันนะครับ มอบรางวัลเพิ่มเติมให้สำหรับโทเค็นที่ฝากไว้โดยไม่มีการถอนออกกลางคันในช่วงเวลา season นะครับก็คือถ้าเกิดเราเป็นผู้ฝากดีเด่นนะครับไม่ฝากแล้วไม่ถอนเลยนะครับเขาก็จะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่า ต้องดำเนินการฝากในช่วงระยะเวลาฝากล่วงหน้า จึงจะรับว่าได้เข้าร่วมการแข่งขันตามปกติ คืออะไรครับ นั่นเลยดิคืออะไรครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าตามความเข้าใจก็คือว่า เราอาจจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยโดยที่เราอาจจะต้อง ฝากในช่วงเวลาของ4วันล่วงหน้าตรงนี้ถึงจะได้รางวัลพิเศษคิดว่านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่ชัวร์เหมือนกันขอให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โทเค็นเกมที่สามารถเข้าร่วม staking ได้อิงในปัจจุบันนะครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับมีอยู่2เหรียญนะครับก็คือมี NKT และ NKA นะครับ โดยเขากำหนดฝากขั้นต่ำไว้ด้วยนะครับก็คือขออย่างน้อย4 NKT นะครับ ก็คือประมาณใช้ประมาณ 2,400 เทอร์ไลท์นะในการที่จะฝากขั้นต่ำ NKT ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้2 NKA เป็นขั้นต่ำ NKA ตอนนี้ผมว่าอัตราแรกน่าจะประมาณ450 นิดๆนะครับก็ใช้ประมาณ900 กว่าๆในการฝากขั้นต่ำของเขานะครับ บริการ Staking Token Game จะให้บริการทางแอปพลิเคชัน Marblex Wallet นะครับ Marblex Wallet คืออะไร มันก็คือจะเป็นเหมือนกระเป๋าดิจิตอลของ ที่จะ sync กับเกมตัวนี้แหละนะครับ เป็นกระเป๋าไว้สำหรับเก็บพวก NKT NKA เหรียญ MBXL เหรียญ MBX เหรียญ K พวกนี้ก็ถูกเก็บไว้นี้ หน้าตาแอปมันจะแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะ เขาก็เลยขึ้นว่า Open ได้เลยนะครับ ก็เป็นหน้าตาแอปตัวนี้ก็คือมีทั้งPlay Store App Store มีหมดนะครับ โหลดได้เลยนะครับ อย่างที่2นะครับ เมื่อมีจำนวนฝากขั้นต่ำตรงตามเงื่อนไขแล้ว ผู้ใช้ Marblex ที่มีโทเค็นไม่ว่าใครก็สามารถใช้บริการได้ อันนี้หมายความว่า เพื่อนๆนะครับที่หลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ แต่อาจจะเห็นแคมเปญนี้จากสื่อต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็มองว่าเอ้ย เราก็เป็นสายแบบเอ้ยสายคริปโตอยู่อะไรเงี้ยหรือเป็นสายแบบเกี่ยวกับสายทางเนี้ยดิจิตอลอะไรเงี้ยก็อยากจะลองมาแบบมาฝาก staking เงี้ยสามารถทำได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่เล่น NinoKuni เนาะนะครับก็คือคนที่ทั่วไปเนี่ยทำได้เลยนะครับ ก็แค่เพื่อนๆโหลด Marblex Wallet มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการซื้อ NKT NKA เนี่ยให้ได้ขั้นต่ำตามที่เขาบอกนะครับ หน้าตาแอปมันจะแบบนี้ อันนี้กระเป๋าตังค์ผมนะ เดี๋ยวผมปิดไว้ข้างบนนิดนึงนะฮะ ก็ อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าสมมตินะ ผมไม่ได้เล่น NinoKuni นะครับ ผมไป โหลดแอปตัวนี้มา ก็โหลดได้เลยนะเพราะเขาสมัครง่ายมาก ฟังก์ชันง่ายมากตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ ID เกมในการสมัครนะครับ เพื่อนๆคนอื่นสมัครได้เลยนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ก็และถ้าถามว่าเอ้าแล้วผมต้องเอาเงินเข้ายังไง อย่างนี้นะครับ ก็คือวิธีการนะครับก็คือเพื่อนๆอ่ะต้องไปซื้อเหรียญ KLAY นะครับจากพวก Exchange ต่างๆ มาก่อนนะครับ อย่างเช่นแบบ Binance ตัวของ Gate.io ตัว KuCoin ตัวของ FTX อะไรเงี้ยพวกกับ Exchange ต่างๆที่เขาให้บริการนะจริงๆเหรียญ KLAY ก็เป็นเหรียญแบบ ประมาณนึงเลยในตลาดก็คือไม่ใช่เหรียญแบบกะโหลกกะลานะครับ เป็นเหรียญที่แบบค่อนข้างแบบรู้จักแพร่หลายอยู่แล้วนะครับ ก็ อย่างเช่นผมเปิด Binance ให้ดูก็คือหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดซื้อนะ แล้วก็ สามารถส่งไปที่ address ของทางแอปของ Marblex ได้เลย นะครับ ก็คือมันจะเข้ามาที่ตรงนี้นะ สมมติเราส่งมาแล้วสมมติผมส่งมานะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องทำการแปลงเหรียญ KLAY ตรงนี้ครับ ไปเป็น MBX ตรงนี้ข้างบนมาข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บแปลง MBX เนี่ยเป็น MBXL นะครับ ซึ่ง 2 เหรียญนี้เองครับเขาจะแปลงอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะ ก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แปลงได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ MBXL เนี่ยแหละครับในการซื้อ NKT NKA และเอาไป staking ตามที่เขาระบุไว้นะครับ แล้วก็รับผลตอบแทนเป็น MBXL ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติผมต้องการถอนออกสมมติผมได้ดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ ก็ทำกลับย้อนกลับ process เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ได้ MBXL มานะครับ ผมแปลงเป็น MBX นะครับ MBX เสร็จผมแปลงเป็น K นะครับ แปลงเป็น K เสร็จนะครับ ผมโอนเข้าไปที่ กระเป๋าของ ตัวของ Exchange นะครับ ก็คือมาจะมา Binance สมมติผมมาใช้ Binance นะ ก็มา Binance นะครับ แล้วผมก็เอาเหรียญเนี้ยไปขายเป็นstable coin ก็ได้ อย่างเช่นตัวของ BUSD USD อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แหละ ไปแปลงเป็นเงินสดนะครับ ก็คือโอนผ่านแบงก์พวก K-Bank ปกติได้เลยนะครับ นะครับ ก็ สรุปโดยรวมประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Marblex โดยตรง ก็คือเข้าลิงก์นี้ มันก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้ ผมเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เองครับ มันก็จะบอกคร่าวๆนะว่าแบบ ตัวแคมเปญนี้เองจะเริ่มแล้วนะ อะไรเงี้ย จะเริ่มแบบ วันที่ 25 เดือน 8 นะครับ ซึ่งระบบนี้เองมันก็จะเป็นการแบบทำให้Cycle ของ Marblex หรือ MBXL เนี่ยมีการหมุนเวียนมีการใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า White Paper เขาเองครับ มีการบอกแล้วว่าเขาจะเอาแบบ ตัวกำไร 10% ของเขาเพื่อจะมาจ่ายคืนกับผู้เล่นเพื่อส่งเสริมให้เหรียญมันมั่นคงอะไรเขาก็จะบลาบาบาว่าไปว่าไปนะฮะ แล้วก็ อ่ะนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัว Matching Reward Fund ก็เป็นการแบบจ่ายคืนมาให้เรา เรา staking แล้วเขาก็มีการจ่ายคืนให้นะครับ อ่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนตัวของ cycle ที่เขามองไว้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการว่าแบบ ตัวนี้น่าจะเป็น cycle แบบวงกลมหมุนวนไปเรื่อยคือเหมือนให้คนเล่นเกมได้พวกวัตถุดิบนะครับ มาแปลงเป็นเหรียญเหรียญมาฝาก พอฝากก็ได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนแปลงเป็นเงินก็ได้ แปลงเป็นของในเกมก็ได้ คือมันจะเกิดการหมุนวนหมุนวนนะครับ หมุนวนแล้วก็มีการใช้อยู่เรื่อยๆทำให้ตัวของ community ตรงนี้มันแข็งแกร่งนะครับ หรือให้เหรียญตรงนี้มันค่อนข้างมั่นคงนะครับ มันเหมือนเพิ่มตัวอุปสงค์อุปทานเข้าไปนะครับ อ่ะน่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็โดยสรุปโดยรวมคร่าวๆที่ผมลองนั่งอ่านดู แล้วก็ทำความเข้าใจก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ ตี 1:20 กว่าแล้วนะครับ ก็คงสมควรแก่เวลาที่ผมต้องนอนได้แล้วนะครับ แล้วถ้าตรงไหนที่มันผิดพลาดนะครับ หรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้เองครับมีประโยชน์นะก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์นะครับ หรือกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างบอกไว้ได้เลยนะ ว่าต้องการให้ทำคลิปแบบไหน หรือว่าอยากจะถามตรงไหนที่มันสงสัยอยู่ แล้วหรือผมอธิบายไม่เคลียร์เนี่ยพิมพ์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบข้อมูลให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละ นะครับ เดี๋ยว ลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปนอนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม